มองเห็นกันบ่จ้า มาเด้อ มาเก็บบักพริกไปตำแจ่ว พริกสดสด สดจากต้นเลย ข้างหลังที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาของแอนเองนะคะ ทุ่งนาที่คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่นมาเฮ็ดเนาะ แต่ว่ามันเป็นนาของอ้ายล่ะพี่น้อง อ้ายเพิ่นบ่อยู่ เฮาก็ได้มาเฮ็ด กรีดยางแล้วแล้วก็ เอ้ย แวะเบิ่งนากันนะ ว่าซั่น เฒ่าพ่อเพิ่นว่า ก็เลยจอดนำเพิ่น เพิ่นเลาะเบิ่งน้ำนาอยู่พุ้นจ้าพี่น้องจ้า แอนก็จอดแนมเห็นกกบักพริก บัดทีนี้ เอ้ย คืองามแท้ เพิ่นว่า งามเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ งามก็ลงมาเก็บตั๊ว โอ้ ตาอ่อนซอน พริกเก็บไปตำแจ่ว เขาเอิ้นพริกอีหยังเนาะนี่ พริกอันนี้แหม เนี่ย เนี่ย เขาเอิ้นว่าพริกอีหยัง ตำแจ่วแซ่บเด้นี่ เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บพี่น้องจ๋า เฮ็ดไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับพวกหอยแครง ปลาหมึกย่าง ไปจั่งซั้น แซ่บเด้ อันนี้ก็สิมีอยู่สองต้นแหละ <laughs> สองต้นติดติดกัน บ่มีถุงใส่ ใส่ถุงเสื้อไปเลยจ้า มา มา มาเก็บด้วยกัน เก็บแล้วก็ใส่ถุงเสื้อ บ่ได้เอาถุงมาเนาะ มื้อนี้แดดดีดีพี่น้องจ๋า หวังว่าเฮาสิได้ยางแบบเต็มที่เนาะ ปกตินี่เวลากรีดยางแล้วนี่ ยางบ่ทันเซาย้อยเด้อค่ะ ต้องออกมาหยอดน้ำกรด เพราะว่าฝนมันมา มื้อนี้สีไคๆแหน่ สีแดดแหน่จักหน่อย หวังว่าคือสิได้ยางเต็มที่ ให้มันเซาย้อยเซาหยังจั่งสิได้มาหยอดประมาณนี้หั้นนะ คำว่ายางเต็มที่ <laughs> ปกตินี่ โอ้ กรีดได้ยังบ่ฮอด 2 ชั่วโมงก็ต้องฟ้าวแล่นออกมาหยอดเด้จ้ะ เพราะว่าฝนมันมา หวังว่ามีดนี่คงสิได้ยางเต็มที่เนาะ กรีดเบิดสวนพร้อมเด้มีดเนี่ย โอเคค่ะ กะเก็บพริกได้อยู่ประมาณเคิ่งถุงเสื้อพี่น้องจ้า เอานี่ นี่ นี่ อยู่ในนี่ แนมบ่เห็นดอกเนาะ ไปค่ะ เมือบ้าน ว่าที่นี่เอาส่ำนี่แหละ กลับบ้านจ้า